น้องบอลงับมาฮะ
มาเลยฮะ BONNADOL มาฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องพี่ โอ้โห
สวัสดีครับบอล
สวัสดีครับ
ครับผมสุดยอด
ไม่เจอนานมาก
กูเจอมึงในเกมทุกอาทิตย์ไอสัตว์มึงจะมาไม่เจอนานมากโอ้โห
แต่เดี๋ยวนี้พี่ไม่ค่อยเข้ามาแล้วนะ
มึงขับไม่ค่อยเข้ามาคือมึงค่ะกูเล่นกับไอพิษตลอด
ผมก็เพิ่งเล่นกับเขามา
มึงก็ไม่ค่อยเข้ามาหลังจากไปติดหญิงแล้วก็ไม่เข้ามาเล่นเกม
อุ้ยไม่ แต่เขาเห็นแบบพี่มีความรักอะไรหรือเปล่า เห็นพี่เขาพูดกันในกลุ่ม
ความรักเฮียอะไรแต่กูย้ายบ้าน ไอ้ยี่ก็กูบอกว่ากูจะย้ายบ้านกูว่า
วุ่นวายเรื่องบ้าน
แอมเดี๋ยวแอมช่วยแบบช่วยพี่ move ของหน่อยสิ่งแรกที่
อ๋อ
move คือเกมแล้วกูไปบ้านใหม่กูนั่งเล่นเกมอยู่ไอ้เหี้ยแสบตาสีมึงทาเสร็จตาอยู่เงี้ยแวบแวบไอ้เหี้ยไม่ไหว ยอมรับไม่ไหวแต่ในวันนี้ผมเข้าไปนอนบ้านใหม่ละ
เป็นไงบ้างฮะ
ก็ยังไม่มีผีนะ
อ่าโอเค
เอาที่ลองยังไม่เจอผีไม่มี
ไม่มี ไม่มีอยู่แล้วไม่มีอยู่แล้ว
แต่ว่านอนหลับสบายเลย
ย้ายคือ
มันไม่สบายได้ไงนอนกัน3-4 คนทุกคืนอ่ะมันก็สบายอยู่แล้ว
อ้าวไอ้
อุ้ยครอบครัวใหญ่อะ
น้องผู้ใหญ่
3-4 คนนั้นมีอาร์ตด้วยมึงรู้ยัง3-4 คนนั้นมีอาร์ตด้วยมึงรู้ยัง กูตายอยู่แล้วนะกูไม่ตายคนเดียวอยู่แล้ว กูไม่ยอมตายคนเดียวอยู่แล้ว
กูขอโทษมึงนอนคนเดียวเพื่อน
ครับผมมาแล้วครับบอสอย่าเกรงอย่าเกรงเอาหน่อยอย่าเกรง
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่ามารอบนี้แล้วคือ3 ปี 3 วัน
ถูกครับผม
ตอนนั้นคือฉลามเลยถูกไหมที่มา
ฉลามใช่ครับ
ฉลามชอบงับคุณตอนนี้เนี่ย54 ล้านวิวแล้ว
ใช่ครับพี่
โห
เฮีย
แล้วมันยังขึ้นอยู่ไหมยังมันค่อยๆขยับขึ้นไหมหรือว่าจมตายหาไปแล้ว
หลังยังขึ้นอยู่นะแบบว่าเพราะว่าน่าจะเป็นเพลงดังเพลงเดียวในช่องแล้ว
โอเคโอเค
เดี๋ยวขอโทษนะฮะยอดวิวหรือเกลื่อนนะ ไอ้เหี้ยมึงถามเป็นเกลื่อนเลยสัตว์ยังขึ้นอยู่ไหมฮะ
หน้าของเขายังเขียนว่า40 ล้านอยู่เลยซึ่งมัน50 ล้านไปแล้ว
นี่54 ล้านไง
ใช่เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องไปอัปเดตครับ
อัปเดตหน่อยอัปเดตหน่อย
เหมือนแบบพอสักพักนึงเราเริ่มขี้เกียจแล้วเพราะผมเปลี่ยนเองด้วยนะ
เอาเหรอทำเอง
เอาเหรอ
ใช่พี่
มันดูหลังบ้านเองหมดนะเอ๊ะสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ใช่ โหไม่งั้นโหเดี๋ยวจ่ายเป็นล้านเหมือนพี่ไส้แตกเลยเนี่ย
ใจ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 ครับผมโอ้โหมาแล้วดังไงพี่โอ๊ตนี่งานตบไหล่นะฮะโอ้โหเรือจ้างเลยต้องเคมแล้ว ขอโทษนะครับผมไม่ใช่ปอกกระพลนะฮะ ครับผมครับผมหลานชอบมากครับฟังปุ๊บร้องได้ปั๊บเลย
หัวใจ นี่
อ๋อเพลงฉลามเหรอครับ
เพลงสุดปอดฮะอะไร
อ๋อ
ไม่ใช่สิวะสลามสิวะ
หัวใจประดาวนี่คือซิงเกิล2
หัวใจไปแล้วสามพี่มีน่ารักชิปุ่งก่อนอันที่สอง
อ๋อนั่นชิปุ้งเลย
น่ารักชิบปุงเลย
นะนั่นนั่นปุ่งเลยใช่
หัวใจประดาว
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นหัวใจกระดาษฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
หัวใจกระดาษ
อันนั้นอู๋ธนาธรฮะ ใช่ครับผมใช่ครับผมซึ่งแล้วไอหัวใจปลาดาวกับ
ครับผม
น่ารักชิปุ่ง
น่ารักชิปุ่งมันกี่
น่ารักชิปุ่งประมาณ30 กว่าพี่
ยอดวิวเยอะป่ะ โอ้โหนี่รวมกันเป็นร้อยแล้วนะรวมกันเป็นร้อยนี่หลายล้านนะตังค์อ่ะ
ครับ
นี่
ก็หลังๆไม่ทำเพลงเลยพี่
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ทำเพลง
ใช้ก่อนใช้ก่อน
แต่หลังไม่ทำงานด้วยไอสัตว์ใช้เงินก่อนพี่
ใช้ก่อน
พี่อาร์ตนะขอโทษนะฮะไอ้ที่ใส่แว่นนี่สั้นหรือยาว
ทั้งสองฮะ
สายตาเหรอครับเนี่ย
เอาโทษครับโทษที่เข้ามาหน่อย
ครับครับ เนี่ยน้องยังรู้
ขอโทษทีขอโทษที
น้องยังรู้ล็อกเลย
โอเคโอเค
น้องยังรู้ล็อกเลย ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์ไม่เจอแค่
โทษทีล็อกแตก
4-5 วัน ไอ้เหี้ยทำเป็นหางเหิน โอ้ไอ้สัตว์แต่ว่าทุกเพลงของบอสนี่มันต้องมีท่าเต้น
ใช่ครับ
อย่างเพลงล่าสุดมีไหม
ลูกสาวพ่อผมขอนะครับมีมีท่าเต้นเหมือนกันครับ
มีท่าเต้นไหม เต้นยังไง
สวัสดีครับครับลูกเคยพอมาละงาขอลูกสาวนะครับผมรักจริงไม่หลอก
เชี่ยอ๋อเป็นท่าแบบ
เฮ้ย มีนิ้วด้วย
เป็นไง
เหมือนมายากลสมัย
เหรอ
ใช่
ก่อนอ๋อเลือกอ๋อเชี่ย
โอ้นิ้วขาดเล่นนิ้วขาดนิ้วขาดเล่นนิ้วขาด
เล่นนิ้วขาดไอ้สัส
แล้วเด็กสมัยนี้งงนะพี่
อ่า
ใช่
แบบว่าไปเล่นให้เด็กสยามดูเต้นให้ดูน้องงงแบบ what the อะไรวะเนี่ยทำไม่เป็น
ใช่ พี่เลื่อนนิ้วทำไมฮะ
<laughs> นิ้วขาดเออ
เชี่ยนิ้วขาดเป็นนิ้วขาด
ไม่ได้เล่นนานแล้วอะ <laughs> แฟนคลับคุณนี่เขารักคุณมากนะ
เขาน่ารัก
ของที่ให้นี่ก็ให้แบบมีทั้งดีแล้วก็แปลก
เนี่ยเขามาแบบโพสต์กันเต็มเลยนะมาคอมเมนต์กันเต็มเลย
มีอยู่งานหนึ่ง
อืม
เหมือนไปเล่นต่างจังหวัดครับมีคนให้แบบให้ถุงยางเป็นสร้อย
ฮะ เหรอ
<laughs> ปกติเขาให้พวงมาลัย
เอางี้
ให้
คนที่เอามาให้นี่คือผู้หญิงผู้ชาย
เป็นผู้หญิงด้วย
โห
แล้วตอนให้เขาพูดอะไรไหม
ไม่นะเขาน่าจะดูมีความสุขมากเลยพี่
ใช้ให้หมดนะจ๊ะยังมีไหมเดี๋ยว <laughs> คือมาเป็นซองหรือมาเป็นถุงลงมาเลยอ่ะมัน
เป็นถุงเลยพี่
เป็นแล้วก็แม็กต่อกัน
แล้วก็แม็กต่อกันแล้วแม็กทะลุไป
อ๋อ
แล้ว
ด้วย
ใช่เดี๋ยวแล้วเอาไปใช้ไหมเนี่ย ไอ้เฮียดีๆนะ
คือเราเห็นไกลๆเราไม่รู้พี่
เออ
มันเป็นไอ้ซองส้มๆอ่ะเราก็นึกว่าวิตามินซี
อ่า อ๋อ
อ๋อ
ก็ก้มลงไปรับเลย
ใช่ เราก็เลยก้มไปรับแล้วมันจะเอ๊ะทำไมแม่งกลมๆวะ
เฮียเป็นองคุลิมาลเลย เต็มเลยเฮียเต็มคอเลย
<laughs> นิ้วเต็ม <laughs> คุณพูดภาษาสเปนได้เหรอ
ใช่ครับพี่
ได้คือแบบว่าเรียนมาเลยหรือว่ายังไง
เรียนมาครับเรียนตอนมหาลัย
คือเอกสเปน
อ๋อ
เป็นโทครับวิชาโทสเปน
อ่า
แลกเรื่องมึงไงแลกเรื่องมึงไง
เอาวิชาโทจริงๆมีไม่ได้เป็นโทพี่
คือมันมีเอกมีโทด้วยเหรอ
และเอกคืออะไร
เอกภาษาอังกฤษครับ
อ๋อเอกภาษาอังกฤษแต่ว่า
ใช่
อ่า
เลือกตัวซับเนี่ยเป็น
โท
โทสเปน
สเปน
อินโดครับ
อ้าว
คือมันเป็นโทมันเรียกได้สองวิชาผมเป็นโทกับอินโดกับสเปน
อ๋อ
อ๋อเหรอเอ้ยอินโดไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเหรอมีภาษาอินโดใช่ไหม
มีภาษาอินโดด้วยพี่
สารแบบตากะหลอกปะ
เออมันคือภาษาอินโดเลยครับ
ไม่ถูกอีกแล้วไม่ถูกอีกแล้ว
ครับ
อ๋อ ไอ้ให้ถูกหน่อยดิ
เลยเฮีย
ตากะล็อกมันมาเลเซีย
อ่
โอ
ใช่แต่ว่า
า
เค
มันคล้ายๆกันมันแบบว่าฟังรู้เรื่องมันคล้ายๆภาษาฝรั่งเศสพี่มันจะเป็นภาษาแบบของมันเลยที่มันจะมีแบบผัน verb ผันกริยาอะไรเงี้ยแบบว่าถ้าคุณเดินเขาเดินจะไม่เหมือนกันมันจะแบบ
อ่า
อืม
เหมือนภาษาอังกฤษมี you eat กับ he eats อะไรแบบนี้ใช่แต่ถ้า
อืม
ลองแบบคร่าวๆได้ไหมลองคร่าวๆได้ไหม
Hola toda gente สวัสดีทุกๆคน
นี่
โอราเด เค
Hola hola
Hola
โอรา
hola hola
Hola
อ๋อ
โอเค
ใช่
โอรา
Hola hola
โอรา
yeah hola
Hola hola
เออใช้ภาษาสเปนจีบหญิงบ้างไหม
เออ
อุ้ย
คิดถึงนะรักนะอะไรมีไหม
เออเออ
รักนะ
รักนะ
เออรักนะ
เอาไว้บอกใครอันนี้
บอก ไม่ถามดูเฉยๆไม่ได้
บอกเมียบอกเมียไง
อ๋อ
เออบอกเมียบอกเมีย
บอกเมีย พูดออกมาสิว่าบอกเมีย
<laughs> บอกเมียเออ
เออ
ฉันรักเธอ
อ่า
Te quiero
Te quiero
yeah te amo ก็ได้ครับ te amo คนไทยจะคุ้นกว่า
Te amo
ซา
te amo
อ๋อ te amo เคยได้ยิน
รังเฮ โย เพลงพี่บี้อะ
ใช่ครับ
Te amo, te quiero, 사랑해요.
ใช่ใช่ใช่
เพลงพี่บี้ Te amo 사랑해요
เอ๊
อ่า
เก่ามาก
ไม่เก่าไม่ใช่เหรอแล้วเข้าใจเลือกจำเพลงด้วย
อิสบดิตเชอแตมเชอแตมอะไรไม่รู้อย่าง
Te amo Te amo
Te amo
Te amo คือฉัน
นะหมอ
te quiero
รักคุณหรือว่า
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ
yeah
ก่อนที่คุณเป็นนักร้องนี่เขาบอกว่าคุณทำงานมาหลายอย่างมากเลย
โอ้โหเข้าสคริปต์มากเลยผมทำมาหลายอย่างมากพี่
ใช่ใช่เหมือนมันรีบ เหมือนรีบ
ไปไหนต่อนะพี่เดี๋ยวพี่ไปไหนต่อ
ไม่รีบไม่รีบก็เห็นมันตกท้องช้างแล้วก็เลยเอาไปต่อไงคุณทำงานมาหลายอย่างมากคุณทำอะไรบ้างเนี่ย
อ๋อ อุ้ยเยอะมากครับตอนเด็กติดจานดาวเทียม
ฮะ
สมัยจานดำอ่ะใช่
คุณเป็นคนติดเหรอ
จานดำจานดำใหญ่ๆ
เออ
มึงไปตามบ้านเขา
ใช่ลุงผมมาเป็นช่างอะไรเงี้ย
อ๋อลุงมึงเป็นรับติดดาวเทียมเราไปเป็นลูกมือ
ใช่แล้ว ใช่
จานดำนี่จานเถื่อนไหมไม่เถื่อนนะ
ไม่เถื่อนไม่เถื่อนพี่ใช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 ่
ไม่เถื่อน
จานไม่เถื่อนแต่พ่วงให้นะเถื่อนถูกไหม
ไม่จานนะไม่เถื่อนครับแต่กล่องเถื่อนเถื่อนเถื่อน
สรุปเถื่อนอยู่ดี
ใช่ใช่ครับโหพี่ผมไม่บ้านผมไม่เคยใช้จานเถื่อนแล้วใช่ฮะจานแท้กล่องเถื่อน
โอ้ดีไม่ต้องเสียรายเดือน
อ๋อติดจานดำเนี่ย
ติดจานดำพี่
ตอนนั้นอายุอะไรตอนนั้นอายุอะไร
ป.4 มั้งครับใช่ป
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน
.3 ป.4 อ่ะ
แล้วลุงให้ค่าจ้างไหม
ให้วันละ200นี่
เฮ้ยโอเคนะ
ครับ
โอเคถือว่าฝึกทำงาน
เอาไปเติมเกมมาพี่
ถือว่า
เติมเกมหมด
ใช่ตอนนั้น
ฝึกทำงานถือฝึกทำงานมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก
เติมเกมมาแหละ นี่คัดชมพู่
คัดชมพู่
คัดชมพู่
อาริยา
มันชมพู่อารยาเฮียใช่
มันไม่ใช่ผลไม้ผลไม้ผลไม้
ก่อนบ่าย
มึงก็ห้ามไปเขามั่งแยกชมพู่ตอนก่อนบ่ายเหรอแยกชมพู่ตอนก่อนบ่ายเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไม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 ่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ทำตอนเย็นพี่
เย็นๆไปทำอ๋อเย็นๆทำโอ
ทำ
ใช่ใช่
เค
ตอนเย็นใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่ะย้อนกลับที่จานดาวเทียมก่อนดีกว่า
เฮ้ยคุณเจ้า
ใช่ยกทำเฮียจานดาวเทียมอะไรสัตว์เอาชมพู่เลย
อยู่ทำงานอยู่ในบริษัทที่เขาจะไปรับซื้อชมพู่ในสวนนึกออกไหมพี่
เป็นพ่อค้าคนกลาง
อะไรแบบนั้นแล้วเราก็ต้องมาคัดว่าเอ้ยอันนี้คือไซส์นี้ไซส์นี้ไซส์นี้แล้วเขาจะแบบเอาไปส่งขาย
คัดที่สวน
ใช่
แล้วขึ้นกระบะกลับ
ใช
ตอนนั้น่อายุอะไร
11 12ครับพี่โตขึ้นมาแล้ว
อุ้ยนี่
ก็ต่อมาเลย
โต
เลยจากจานมาแล้ว
ใช่โอ้จานแม่งร้อนชิบหาย
เลยจากจานดำจานดำแม่งร้อน
จานแม่งร้อน
เข้าสวนชมพู่ดีกว่า
เข้าสวนดีกว่าอยู่ใต้หลังคา
คัดชมพู่
จานแม่ง
คัดชมพู่
ใช่
ร้อน
โอเคโอเคโอเคสวนไม่ไกลไม่ไกล
มีคนถามว่าแล้วชมพู่นี่เถื่อนไหมฮะ
ชมพู่เถื่อน
เดี๋ยว
ชมพู่ยังเถื่อนอยู่ครับพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยถ้าถึงขนาดเก็บชมพู่เถื่อนเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วไอ้สัตว์
ชมพู่มีไซส์54ไหมครับไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ชมพู่นะฮะ
สตรอเบอรี่ฮะสตรอเบอรี่ฮะ
ใช่ใช่ฮะใช่ ครับผม
เด็กเสิร์ฟก็เป็น
นี่มีเด็กเสิร์ฟด้วย
เด็กเสิร์ฟก็เป็นนะครับเด็กเสิร์ฟนี่อัมพวา
อัมพวานี่คือเป็นร้านอาหารเลย
เป็นร้านอาหารครับร้าน
ของใคร
คือเพื่อนผมทำอยู่แล้วผมก็เลยไปแบบไปแจมไปช่วยเพื่อนทำ
จังหวะปิดเทอมว่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยมึงสู้ชีวิตเหมือนกันนะ
จริง
ถูกปะ
เอ้าใช่ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยมึงสู้ชีวิตเหมือนกันนะแสดงว่าเด็กๆนี่ก็คือปากกาตีนถีบ
โอ้สุดๆอ่ะ
แล้ววันนี้นะครับเราก็มีแขกรับ
ครับผม รถเข็น
เฮ้ย
เชิญพิเศษนะครับเป็นพี่เจ้าของร้านอาหารนะครับวันนี้มาเซอร์ไพรส์น้องบอลนะครับกับรายการฝันที่เป็นจริงนะครับ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยรายการเก่าปะ
เดี๋ยวเชิญ รบกวนเชิญเลยฮะ นี่ก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณมาจากอัมพวาเลย
ไอ้บ้า
ตอนนี้ก็เก็บหิ่งห้อยอยู่
ซึ่งตอนเนี้ยร้านปิดไปแล้วนะร้านปิดไปแล้วนะ
อ้าวอ๋องั้นพี่ก็ไม่ได้มาแล้วครับ
ไม่ได้มา
ครับผมใช่ครับ
ไปปิดตั้งแต่โควิดอะพี่
อ๋อ
โอ้เจอโควิดไปอัมพวาเงียบกิ๊บเลย
เงียบเลย
อ้าวใช่ไปอยู่ช่วงหนึ่งเงียบมาก
ใช่ใช่
แต่ไม่ได้หมดแค่นั้นก็บอกว่าคุณเป็นเด็กวัดก็เป็นมาแล้ว
ครับผม
โหเด็กวัดนี่ผมเป็นอาชีพที่ผมชอบสุดแล้ว
นี่ ทำไมอ่ะ
ขโมยเงิน
มันแบบมัน
วัดเถื่อนป่ะวัดเถื่อนป่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นจาน
ไม่เถื่อน
ครับผมครับผม
ใช่ครับแต่พระเถื่อนแต่พระเถื่อนครับ
แม่
พระปลอมบางองค์ก็ปลอมบางองค์ก็ปลอม
บ้าเอ้ย
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าเถื่อนไม่ได้เรียกว่าปลอม
ใช่ครับ
ฮะ
ห้อยคอพระ
อ๋อ
อ๋อ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวันนี้ที่รอคอยครับ เป็นเด็กวัดเป็นเด็กวัดนานไหม
เป็น
ตั้งแต่ม.4 อ่ะจนมหาลัยยังเข้าอยู่เลยเริ่มตั้งแต่แบบม.ปลายก่อนมันเป็นแบบทางผ่านไปโรงเรียนอะไรเงี้ยเราก็จะแบบไปเข้าวัดตอน7 โมงอะไรเงี้ยแล้วก็ไปถวายเพลเขาจะซื้ออาหารมาวางไว้ แล้วผมก็ต้องไปเอาที่วางอ่ะมาให้
พระ
ใช่
มาถวายท่าน
ใช่ใช่ใช่
มาประเคน
ใช่มาประเคน
แล้วเคยประโคมปะ
อ๋อ
ไม่
ไม่เคยนะ ไม่เคยนะ
ไม่เคยครับ
โอเคบอกพี่ให้เกียรติพี่บอลหน่อยฮะเขาไม่ได้เด็กวัดครับ
พระเขาเรียกอะไรฮะ
ผู้ช่วยนักบินนะ ใช่ฮะ assist ฮะ
บิณฑบาตเหรอ
ใช่ฮะผู้ช่วยนักบิน ครับผม ครับผมไม่เป็นไรครับพวกเราดูกันแบบนี้แหละครับแล้วเราก็ตกนรกไปกันแล้วเราก็ตกนรกไปกัน ใช่ฮะรายการเราสนุกดีฮะเรียกไปบินนี่แต่งหน้ายังไงฮะไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นแอร์โฮสเตสนะครับ
ครับครับ
คอมเมนต์ดีมากเลยครับ
ครับผมเขาบอกมึงหนักถึงขนาดมึงเก็บสิวไว้บีบเองเงี้ยเลยเหรอ
ใช่พี่อันนี้ผมอยากรู้ผมพูดตอนไหนวะนี่คือแอบแม่ด้วยนะมันเป็นแบบนิ้วมายากลพี่เคยเห็น
คืออะไรวะนิ้วอ๋อนี่มันเป็นนิ้วปลอมไว้ใส่ผ้าใส่ผ้า
ใส่เข้าไปอะ ใส่ผ้าผมเอาหัวสิวใส่ไปนั่นนะ
ฮะ
แบบว่าเวลากดเองอะ
สะสม
สะสม
อ่ะเพลงมึงเพลงอะไรเพลงมึงเพลงอะไรรีบกลับไปแล้วป่ะ
<laughs>
โอ้แต่จริงแล้ววันนี้ที่คุณมานี่คือคุณจะมีเพลงใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับผมลูกสาวพ่อผมขอนะครับ
นี่ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่แต่ตอนแรกเขาเป็นศิลปินอิสระ
ใช่ครับ
ตอนนี้เขามีบ้านอยู่แล้วเป็นหลักเป็นแหล่งแล้ว
นี่
นี่ Box Music
ครับผม
ก็คือพี่พล
พี่พลครับ
Crash
ใช่
ก็คือค่ายเดียวกับน้องอิง
ใช่ครับเป็นเพลงแรกที่ทำกับค่ายบล็อกครับ
อ่าฮะ
คือเหมือนแบบคอนเซปต์ก็ประมาณว่าแบบไปเจอพ่อแม่แฟนเขาครั้งแรก
พ่อตาแม่ยาย
อะไรแบบนั้นแล้วเราก็แบบว่าเป็นใจดีสู้เสือ
อืม อืม
ใช่เหมือนแบบท่อนฮุกสวัสดีครับครับลูกเคยพอมันละงับ
ซึ่งมึงก็ยังเขียนเองอยู่เหมือนเดิม
พ่อลูกสาวมันนะครับ ใช่ครับแต่ว่านี่มีน้องวงเฟิร์สมาช่วยด้วย
พี่ปอยซิลูเอตเข้ามาด้วยใช่ไหม
พี่ปอยพอเทสครับพี่
ครับครับครับ
ซิลูเอตไหนวะ
อืม
พี่ปอยซิลูเอต พอเทศอีสัตว์ ไอ้เหี้ย
เป็น director เลย
อ๋อ พี่ปอยแกมาช่วยดูเป็น
ใช่ครับมาช่วยดู
lyrics director
เนื้อเพลงใช่ครับ
director MV ล่ะเล่าให้ฟังหน่อย
พี่เสือมาทำให้ครับพี่เสือ
พี่เสือ
พ่อนาซา
เพราะอ่ะฮะ
อ๋อโทษช่างมันเถอะคนละคนเสือเดียวกันหมด
เหี้ยอะไรวะ เสือไงพี่เสือ18ฝนไง ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นพี่เสือธนพล
ครับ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 
ใช่ฮะโทษ
เอาให้เละไปวันนี้
ใช่
นี่แล้วก็ได้น้องอิงโกะมาเป็นนางเอก
ทำไมถึงต้องเป็นน้องอิงโกะฮะคุณบอกหน่อยสิฮะ
คือพี่ๆเขาบอกว่าอยากได้คนที่อยู่ใน T-Pop ใช่เราก็นึกถึงพิกซี่เพราะว่าเราเป็น main อิงโกะในพิกซี่
จริงไหมที่คุณบอกว่าคุณอยากได้วงพิกซี่มาแล้วเขาไปติดต่อวงพิกเซลมานี่จริงไหม
คนละวงฮะ
คนละวงใช่ไหม
ใช่ครับเป็นการ์ตูนเลยใช่ครับ
โทรผิด ใช่
เรียบร้อย
แล้วทำไมไม่เอาพี่เหว่งมาเล่นเป็นพ่อใน MV ฮะ
ผมทักไปแล้วนะคือตอนแรกอ่ะเขาบอกว่าอยากให้ใครเป็นพ่อกับแม่เพราะว่ามันในมีมันต้องมีพ่อแม่นึกถึงพี่เบ่งคนแรกเลยทักไปแต่คือรู้อยู่แล้วว่าพี่เบ่งเขาไม่เล่นแบบ MV ไม่เล่นแสดง
อ่าไม่เล่น MV เขาไม่ถนัด
ใช่เขาเคยบอกผม
เขาเล่น MV ให้ว่านไง
ใช่เขาอาจจะรักพี่ว่าน
ไม่หรอกไอ้ว่านบังคับมั้งไม่ได้รัก
คดีปิดตาย ก็ถูกขี้คายด้วยรอยยิ้มของเธอเล่นเป็นโคโคโรนิทาไง
โคโล
แล้วนอนทั้งเรื่องเลยไอ้สัตว์แล้วนอนทั้งเรื่องเลยไอ้สัตว์ พี่เวงกูเลยจะเชื่อ
เอาหรือว่าบทมันต้องเป็นอะไรแบบนั้นวะ
เออแกเขินไงที่เขินเนี่ย
พี่อาร์ตแกว่างอยู่ทำไมไม่พี่อาร์ตเป็นพ่อ
เอ้ยแล้วใครเป็นแม่ครับเนี่ย
เมียกูไงอ่ะ มาเล่นคู่กันเลย
เพิ่งมีอะไรแบบหมาดๆได้ไหม วันนี้เหมือนซอย save ตัวเองวันนี้ save
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเค
ไม่มีไม่มี
ไม่ได้เดี๋ยวจบรายการอัปเดตกันหน่อย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเพื่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังเพื่อน <laughs> ข่าวแรกวันนี้เป็นเรื่องของความร้อน
ครับ ครับผม
เป็นภัยเงียบเลยของกรุงเทพ
นี่
ปรากฏการณ์เกาะความร้อนในเมืองนะฮะ UHI ทำให้กรุงเทพเนี่ยมีอุณหภูมิสูงกว่าพื้นที่รอบข้างเฉลี่ย 2.8 เซลเซียส
นี่
นะครับซึ่งอาจทำให้มีผู้เสียชีวิตจากความร้อนกว่า 2,300 รายต่อปี
ร้อนจริง
โอ้โหนี่คือแมปอ่ะเนี่ย
เขาบอกว่าภายในปี
ไอ้ที่เดี๋ยวขอโทษนะอันนี้ประเทศไทยหรือนรกนะนี่ประเทศไทยหรือนรกนะ
แม่งแดงเถือกเลย
ไอ้เหี้ยร้อนสัตว์
เขาบอกว่าภายในปี 2100
ครับ
คาดว่ากรุงเทพเนี่ยจะมีอุณหภูมิสูงเกิน 35 เซลเซียสเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 153 วันต่อปีแสดงว่าหน้าหนาวเนี่ยก็สั้นลงใช่ไหมหน้าฝนสั้นลงเป็นหน้าร้อนที่มากขึ้น
ไอ้เหี้ยมันเราแก้ไขยังไงดีวะเปิดแอร์แล้วเปิดหน้าต่างได้ไหม
โอ้มันก็ยิ่งร้อนอยู่เว้ย
ก็ให้แอร์เราออกไปให้ประเทศเราเย็นขึ้นไงไอ้เหี้ย
ไอ้แอร์ก็ยิ่งทำงานไงมันยิ่งพังก็ใหญ่
ก็ทุกคนทำพร้อมกันสิวะ
เออว่ะพี่สร้างโดมใหญ่ๆครอบโลกไว้
โอ้จะไปสร้างโดมเหี้ยอะไรพัฒนาการน้ำท่วมเลยพัฒนาการน้ำท่วมเลย
ว้าย
ส่งผลกระทบต่อผลิต ส่งการผลิตแรงงานไฟฟ้า
เหี้ยกูแพ้เสียงในหัวเนี่ยเหี้ยเสียงในหัวกูพูดอะไรไปวะ
โอ้นี่เขาระบุเขตมาเลยใช่ไหมว่าความร้อนนี่มันจะสูงเนี่ยเฉพาะเขตในเมือง
มีเขตไหนบ้างเพื่อน
บางรัก
ครับ
ราชเทวี
ครับ
พญาไท
ครับ
นะเป็นพื้นที่ที่มีอุณหภูมิสูงกว่าพื้นที่โดยรอบเฉลี่ยถึง 2.8 องศาเซลเซียส
คือ 2.8 องศาเซลเซียสเนี่ยมึงอาจจะรู้สึกว่ามันน้อยนะ
เยอะนะ
แต่ว่ามันเอามึงลองกดแอร์
จริง
25 แล้วถอยลงมา 22 อ่ะหนาวต่างกันเยอะนะเว้ยนี่เกือบ
ใช่
3 องศานี่แม่งร้อนมากนะเว้ยไอ้สัตว์
โอ้ my god
อีกหนึ่งข่าวนะครับ
ครับ อีกหนึ่งข่าวครับพี่อาร์ตไม่พูดอันนี้จะไม่พูดก็ไม่ได้นะเมื่อวันที่ 3 สิงหาที่ผ่านมานะครับเป๊กผลิตโชคเพื่อนของเรานะก็ถูกทำร้ายก็คือมีเรื่องมีราวกันคือจะพูดว่าถูกทำร้ายจะพูดมีเรื่องมีราวตอนนี้เราเห็นคลิปหมดแล้วไงถูกไหมมันก็มีปัญหากันนะฮะในที่ปั๊มน้ำมันรามคำแหง 76 นะครับโดยมีบาดแผลบริเวณคางแล้วก็หัวไหล่ ปัญหาที่มันเกิดเนี่ยคิดว่าสำนักข่าวต่างๆออกข่าวไปหมดแล้วแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็ตอนนี้ล่าสุดเท่าที่รู้เนี่ยสิ่งที่รู้สึกว่าโอเคต้องอัปเดตก็คือตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแล้วแล้วก็ปลอดภัยดีไม่ได้ถึงขนาดว่าสาหัสอะไรแต่ก็มีแผลฉกรรจ์อยู่เหมือนกัน
ครับ เออ
ทีนี้ก็ต้องอัปเดตกันต่อไปว่าเป็นยังไงซึ่งตอนที่เกิดเรื่องอ่ะกูก็ตกใจ
อ่า
คือมึงก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้เป๊กมันไม่ตอบไลน์กู
อ่าใช่
คือเราก็ไม่รู้ติดต่อไงเราก็เลยถามไปทาง PR ที่แกรมมี่เท่าที่รู้จับใจความได้คืออ่ะก็รู้แล้วว่าตอนนี้ปลอดภัย
อืม
ส่วนเรื่องอื่นก็
เจ้าหน้าที่เขาจัดการนะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็จัดการ ส่วนเรื่องผิดเรื่องถูกเนี้ยก็ให้กฎหมายว่าไปตามกันคือผมเองในฐานะเพื่อนอ่ะเข้าใจแล้วก็มึงเข้าใจไหมเวลาเราจะตอบอะไรเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนเราอ่ะมันเซนซิทีฟ
อ่าใช่
จริง
แต่ว่าเอาเป็นว่าผมชอบคำหนึ่งของพี่ชอตมากซึ่งวันนี้รู้สึกว่าคำนี้น่าจะเหมาะที่สุดในวันนี้ก็คือไม่ได้เข้าข้าง
อืม อ่า
แต่ว่าอยู่ข้างๆเท่านั้นเอง
อ่า
ก็คือไม่ได้เข้าข้างเขานะคือก็ทุกอย่างให้เป็นไปตามกฎหมายแต่ว่าในฐานะเป็นเพื่อนอ่ะก็ต้องช่วยดูแลมันเราเชื่อว่าเหตุการณ์นี้อย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะแม่งจะเป็นบทเรียนให้ตัวมันด้วย
อ่า ก็จะอยู่เคียงข้างกันไว้ อ่า
มันจะได้โตขึ้นก็ให้เป็นตามกฎหมายกันไปก็ว่ากันไปสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ค่ะ
ับ
คุณปอม
สวัสดีครับ
คุณปอมแปม
คุณป๋อมแปมอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ25ค่ะ
ติดตามน้องบอลมานานหรือยังครับ
โอ้หนูติดตามมาสักประมาณ 5-6ปี
อุ้ยขึ้นมาอู่เนี่ย
5-6 ปีก็ตั้งแต่ฉลามเลยปะ
แต่เรียนอยู่ปีหนึ่งก่อนอีกค่ะหนู
อุ้ยก่อนพี่
โอ้
ติดตามพี่บอลตั้งแต่บุญบอล
โว้ว
บุญบอลเยโดในตำนาน
นี่ไง แต่ว่าเป็นสายวายใช่ไหมครับเนี่ย อ๋อดื่มบ่อยไหมครับโทษที
ไม่ใช่นะไม่ใช่ฮะคนละวายฮะ
คนละวายฮะ
คนละวายฮะ
ค่ะพี่วันค่ะ
แล้วเพลงใหม่ฟังหรือยัง
ฟังแล้วค่ะไปฟังในคอนเสิร์ตด้วย
เต้นได้ไหมเต้นได้ไหม เต้นได้ไหมคะ
นิดหน่อย
เต้น
นี
อุ๊ย
ให้ดูหน่อยเต้นให้ดูหน่อยนิดนึง่เต้นดูนิดนึงจี
อ่ะบอลร้องน้องเต้นนี
พร้อมหรือยัง
่
นี่
ครับ 1 2 3สวัสดีครับครับโลกให้พอมันละครับขอลูกสาวผมนะครับผมรักจริงไม่หลอกเฮ้ย
พร้อมค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยได้นะเนี่ย
เต้นได้นะเนี่ย
รายการ
หนูไปเต้นกับพี่บอลในคอนมาแล้วอ่ะ
อ๋อผมเพิ่งมีคอนมาเยี่ยม
อ๋อก็เลยจำได้แล้วเปิดโอ้โหเสื้อมันเปิดไหล่ไหม แฟนห่วงไหมเนี่ยแฟนห่วงไหมเนี่ย
ไม่ไม่มีแฟนค่ะไม่มีแฟนค่ะ
โอ
เฮ้ย
เฮ้ย้ ชาวเน็ตเว้ยกูถามให้แล้วเว้ยน้องบอมแปมเห็นบอกว่ามีเรื่องจะถามน้องบอลไหนจะถามเรื่องอะไรสิจ๊ะ
ขี้เล่น
หนูอยากถามพี่บอลว่าถ้าพี่บอลเป็นบอลพงศ์พงศกร
ครับ
ที่ไม่ใช่ BONNADOL น่ะพี่บอลจะแบบคิดว่าตัวเองจะทำอะไรอยู่ตอนนี้ที่ไม่ใช่นักร้องนักแสดงอะค่ะหมายถึงว่าอนาคตตอนนี้
ผมว่าถ้าไม่ได้เป็นนักร้องผมน่าจะเรีย
เรียนต่อปริญญาโทเพราะว่า
นต่อ ใช่ครับอะไรแบบนั้นอยากเป็นอาจารย์มหาลัย ใช่
เพราะอะไร
มันมี passion กับการศึกษา
คือมี passion กับชุดนักศึกษาถูกไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่ การศึกษา มันเปลี่ยนคำเดียวความหมาย
พลิกนิดเดียว
เปลี่ยนเยอะเลยนะการกับชุดอะ แค่คำหน้าเท่านั้นเองอะ
แล้วเป็นอาจารย์คือ
คำสั้นๆใจความไว้จนลึกลับใช่ครับอยากเป็นครูอาจารย์สอนสเปน
สอนภาษา
สมมุติว่าถ้ามึงว่าในวันนั้นมึงเป็นครูจริงๆมึงคิดว่ามึงจะเป็นครูแบบประเภทไหนดุหรือว่า spoil
อ่า
หรือว่าเอาข้อสอบมาบอกเลย
ผมว่าไม่ spoil นะเป็นครูที่แบบว่า
เนียบไหม
เท่อะคือมันจะมี
ให้คนอื่นเขาชม
กูเท่
ไอ้คำว่าเท่ให้คนอื่นเขาชม
ไม่
ใช่ใช่ใช่
คือมันจะมีแบบอาจารย์ที่เราแบบตอนที่ผมเรียนมทมีอาจารย์หนึ่งอาจารย์สอนสเปนชื่ออาจารย์ตักเขาเท่มาก
อ่า
เขาจะแบบว่าผมไม่เคยเห็นเขาใส่ชุดซ้ำเลยสักวันอ่ะ
โอ้
คือแม่งแบบเขาแบบ fashionista
มีสไตล์มีสไตล์
ใช่ใช่ใช่
มีสไตล์
อยากเป็นแบบอาจารย์ตัก
สรุปอยากจะสอนเด็กหรือแต่งตัวอวดเด็กหรือแต่งตัวอวดเด็กกันแน่เอาไงกันแน่
ซึ่งมึงรู้ใช่ไหมว่ามึงทำสิ่งนั้นได้ในงานทุกวันนี้
ใช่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 
มึงไม่ต้องเป็นครูก็ได้มึงรู้ใช่ปะ
ไม่แต่ว่าเราอยากเป็นครูด้วยเรารู้สึกว่ามันเป็นอนาคตเด็กอะไรเงี้ยใช่ใช่
ถ้าวันหนึ่งบอลเป็นคุณครูขึ้นมาจริงๆคุณปอมแปมจะมาเรียนไหมฮะ
สมัครคนแรกเลย
โอ้ย
เอ้ย ฉะนั้นลองสอนภาษาสเปนน้องหน่อย
อุ้ยอยากพูดคำว่าอะไรได้ครับ
ฉันชอบคุณนี่ฉันชอบคุณ
Te quiero
Te quiero
บอกชอบ
โอเคสบายใจแล้ว
ได้
สบายใจแล้วหนู te quiero พี่กับพี่อาร์ตตะเกียระตะเกียระ ได้ติดเหล้าฮะ
ใช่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 
ครับผมครับผมได้ครับผมตะกี้ละอ๋อ เดี๋ยวเปิดดูวับ
ขอดูว่าพี่ปอมแปมหน่อย
หนูไปไหนไปไหน
มีแต่ BONNADOL ดูดิ
ไอคนขวาเพื่อนผมครับ
ไม่
ของผมมีอันซ้ายอันเดียวฮะ
น่ารักนะเนี่ย
นี่
ไปไว้ชาวเน็ต
โสดเว้ย
ชาวเน็ตไม่พิมพ์มาแล้ว The Quiero
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องอีฟอายุเท่าไหร่แล้วครับ
22 ค่ะ
22ตอนนี้ยังเรียนอยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่ราชมงคลพระนครค่ะ
โอ้คณะอะไรลูก
บริหารธุรกิจค่ะสาขาการบัญชี
โอเค อีฟถามเลยสิที่ล็อกขนาดนั้นนี่กลัวเราออกไปกลัวใครเข้ามา กลัวใครเข้ามา
ไอ้ที่กูเลยจะถามเลย กูเลยจะถามเลยว่ากลัวโจรหรือกลัวตัวเองออกไปข้างนอก คำถามต่อไปคือไอ้ที่แขวนรีโมทแอร์อยู่ตรงนั้นแล้วรีโมทแอร์อยู่ไหนฮะ มันไม่เอาใส่ที่อะฮะ ไม่มีรีโมทนอกจากขา
เดี๋ยวรีโมทเลยแอร์ก็ไม่มีแล้วแอร์ก็ไม่มีแล้ว
อย่าบอกแพนไปแอร์ยกโยกไปแล้วตลกเลยลูก แล้วคอมเมนต์นี่ดีมากเลยพี่ครับผมรู้แล้วครับน้องล็อกประตูเพราะอะไรฮะ
ทำไมอ่ะ
กลัวแอร์ออกฮะกลัวแอร์ออกฮะ ว่ารีโมทไม่อยู่แล้ว รีโมทไม่อยู่ รีโมทไม่อยู่แล้ว เห็นบอกว่ามีอะไรจะคุยกับพี่บอลคะ
ก็อยากถามพี่บอลว่าแบบจะมีปล่อยเพลงช้ามาไหมเพราะว่าที่แบบออกมามีแต่เพลงเร็วสนุกสนุกอะค่ะ
มีครับจริงๆ
เฮ้ยคำถามนี้ดีนะเพราะว่าเหมือนพี่รู้สึกเหมือนกันว่าบอลมันแต่งแต่เพลงน่ารักน่ารักเนาะมันไม่ค่อยเขียนแบบเพลงช้าอะไรอย่างเงี้ย
มีเพลงช้าแบบว่าเพิ่งเสนอพี่พลไปเลยครับตอนนี้กำลังแบบ develop จริงๆไม่ค่อยกล้าเขียนเพลงช้าด้วยพี่
เพราะว่า
คือกลัวแบบภาพเรามันไม่ไปทางนั้นอะแล้วแบบเดี๋ยวคนไม่เชื่ออะไรเงี้ย ผมคิดไปแล้วเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราปล่อยน่าจะเป็นเพลงถัดจากเพลงหน้า
พอมี story แล้วใช่ไหม
มีนะครับหรือว่าผมเอาของพี่ไปแต่งได้ไหม
โอ้โหได้หลายเพลงเลยโอ้โหได้หลายเพลงเลย
มีเวลา2 วันไหม มึงได้2อัลบั้มอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
มีครับคือมีแผนเพลงช้าไปแล้วใช่ครับแต่ว่าเหมือนเพลงน่าจะแบบกลางๆอยู่ยังไม่ช้ามากเพลงต่อไปหลังจากนั้นคิดว่าน่าจะเป็นเพลงช้าครับ
เมื่อกี้อ่านคอมเมนต์หนึ่งมากเลยนะฮะ
ว่า
อีฟอีฟเปิดประตูให้เปียกหน่อยอีฟอีฟเปิดประตูให้เปียกหน่อย
มงคลเปียกมาแล้วมงคล
เปิดวาร์ปพี่อีฟหน่อยไหม
มาพี่อีฟมา
มา
แล้วนักบัญชีของเราโอ้โหมีแต่รูปบอลว่ะ
อีฟสุขุมา
ผมจำได้ผมจำคนนี้ได้คนนี้เห็นบ่อยมาก
มาเชียร์บ่อย
คนนี้ใช่ไหมที่มึงยื่นไมค์ให้เขาแรปป่ะ
เคยโดน
เคยป่ะ
ผมคิดว่าน่าจะเคยโดนนะ
ยังไม่เคยนะคะ
เอา
อาจจะ
ซ้อมหนูซ้อมไปเลยนะ
จะไปอยู่หลังๆหรือเปล่า
หนูซ้อมเลยเดี๋ยวมันยื่นแน่
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีฮะ
ล็อกประตูยังครับโทษที
ไม่ใช่ไอ้คนละคนละไอ้ชิบหายน้องเบนอายุเท่าไหร่ละครับ
ปีนี้22ค่ะ
อยู่ว่าปี4นี่ใช่ไหม
ใช่ไหมเรียนจบยัง
ยังไม่จบค่ะเหลืออีกปีหนึ่ง
โอเคไหนเห็นบอกว่ามีอะไรจะคุยพี่บอล
เขิน
เฮ้ยเขินนะไม่ต้องเขิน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 ให้พี่เขินเพื่อนมาโอ้ยเขินเบนโอ้ยเขินเบน
เฮ้ย เอออยู่
โอ้โห
โอ้ยอยากไม่กล้าคุยกับเบนเลยเขิน
โอ้เขินสั่งได้ด้วยอ่ะ
ไม่เอาสิหายยังหายแล้วเป็นไง
ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
ครับผม
คือหนูอยากถามว่าใช้ชีวิตยังไงให้คุ้มในมหาลัยปีสุดท้ายอะ
โอ
โอ้
้
ใช้ชีวิตยังไงให้คุ้มคำถามกว้างนะ
เดี๋ยวก่อนมันคุ้มในทางไหน
เออ
อ่าใช่
ใช้คุ้มทางไหนด้วย
เออ หนูอยากให้เราพูดถึงทางไหนครับ
คือหนูตอนนี้หนูกำลังถามคนเกเร3คนอยู่
ใช่
ใช่ใช่
คือถ้าถามว่าผู้พี่ใช้คุ้มไหมเอาจริงพี่คุ้มแต่ป.6 แล้วพี่คุ้มแต่ป.6 แล้ว
<laughs>
จริงป.4 เนี่ยพี่รู้สึกว่าเท่าทุนแล้วพอป.5 ป.6 พี่คุ้มละ
ใช่ใช่
ใช่ฮะเอางี้พี่ว่าพี่3คนเนี้ยสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเลยพี่ทำงานตั้งแต่เด็กพี่3คนก็เลยจะมาในฟังก์ชันของเด็กที่ทำงานตั้งแต่มหาลัยก็เลยรู้สึกว่าแม่งก็เริ่มคุ้มแต่ตอนนั้นแล้วเพราะว่าเราโตกว่าเพื่อนอะ
อืม
อืม
หมายถึงวิธีการคิดวิธีการคุยแม้กระทั่งเพื่อนก็จะเป็นเพื่อนที่โตกว่าเพราะว่าเราเริ่มทำงานแล้วไง
ครับ ใช่ใช่ๆ
เราจะไม่เหมือนเด็กที่แบบว่าอ้อแอแล้วอะ
ใช่
ฉะนั้นก็เลยพี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วพี่อะใช้ชีวิตกันโตกว่าเด็กในเจนเดียวกันน่ะหนูเริ่มทำงานหรือยัง
หนูทำงานตั้งแต่16แล้วค่ะ
โอ
อ้า
เนี่ยหนูก็จะแบบเป็นคนที่โตกว่าเพื่อนแบบเพราะว่าเราออกไปเจอโลกแห่งความจริงแล้วว่ารู้แล้วว่างานแม่งหายากแล้วไหนต้องไปเจอเพื่อนร่วมงานอีกงานหนูทำงานอะไรคะตั้งแต่16
อืม
ขายของออนไลน์ค่ะแล้ว
อ่า
อา
ก็ ขายของแล้วก็สอบติดคณะบริหาร
อ๋อเก่งมากเห็นไหมเนี่ยหนูก็เริ่มทำงานแล้วทีนี้สิ่งที่มันจะหายไปอ่ะพี่รู้สึกว่าบางทีเราทำงานหนักเกินไปอ่ะเราจะเริ่มไม่โฟกัสเพื่อนละ
โอ้ดีนะ
อืม
จริง
มันกลายเป็นว่าเพื่อนเราจะอยู่นอกมหาลัยมากขึ้นแล้วก็ยิ่งปี4เรายิ่งเจอเพื่อนน้อย
อืม ใช่ๆๆ โอ้เริ่มกระจัดกระจายแล้ว
ใช่เพราะว่ามันจะเริ่มเป็นแบบว่าทำ thesis แล้วใกล้จบแล้ว
ตัวเรียนก็น้อยอะไรเงี้ยเออ
จริงๆจริงๆในมุมพี่อ่ะพี่ว่าปี1ปี2แม่งสนุก
เพื่อนฝึกงาน
จริง
โอ้จริงพี่เพื่อนเยอะมากปี1 ปี2 อะ
ถูกป่ะ แม่งจะมีเรียน sec แบบ sec เฉพาะคณะเรา
อา
เส
แล้วก็มี
เด็ก
กรวมเสก
sec รวม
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 ไอ้เฮีย sec รวมนี่เวลาไปนั่งดูเด็กนิเทศผู้พี่โอ้โห ไอ้เฮียเอ้ยแม่งอยากไปเรียน
<laughs> อ๋อพอเข้าใจเพราะเริ่มทำงานแล้วทีนี้เพื่อนมันก็อาจจะคิดกันคนละแบบแล้วรู้สึกว่าพอปีสี่รู้สึกไม่คุ้มในมหาลัยถูกไหมรู้สึกว่าต้องเราใช้ชีวิตข้างนอกเกินไปเยอะเกินไปอย่างงี้ป่ะคะ
มีบ้างค่ะ
นี
หนู่เที่ยวบ้างไหมดื่มบ้างไหมฮะ
ทุกวันค่ะทุกวันค่ะ
โอ้น่าจะคุ้มแล้วแหละน้อง <chuckles>
เอางี้นะมึงคุ้มกว่ากูอีกมึงคุ้มกว่ากูอีก
จริง
เบนจริงมึงคุ้มกว่ากูอีก
เพราะมหาลัยกูยังไม่ค่อยดื่มเลยนะ
ทุกวันนี้ดื่มสะบัดเลย งงมากเหมือนมึงเอาชีวิตมหาลัยมาใช้ตอนนี้เหมือนมึงเอาชีวิตมหาลัยมาใช้ตอนนี้ไอ้สัส
<laughs> <laughs> แต่มันคุ้มในทุกช่วงอะลูก
คือหนูเดี๋ยวก่อนนะหนูกลัวว่ามันจะไม่คุ้มเหรอหรือว่าหรือกังวลอะไรไหมคะ
กลัวว่าแบบถ้าออกไปทำงานแล้วเราจะไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้อีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยแต่ว่าพี่ว่าในวัยหนูนะ20ต้นๆจนถึง30อ่ะพี่เชื่อว่าแม่งคุ้มทุกวันเพราะมันเป็นวัยที่แม่งกำลังสู้
อืม
กำลังเริ่มหาตัวเองเริ่มอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าอย่าไปกังวลใช้ทุกวันให้มันเป็นไปตามครรลองนั่นแหละแต่อย่าให้เดือดร้อนคนอื่นเท่านั้นเอง
จริงครับ
เออ
นั่นแหละผมว่าใช้ชีวิตตามแบบตาม flow ตามแผนที่เราแบบวางไว้ดีกว่าแบบว่าเรียนจบแล้วเราจะไปทำงานที่ไหนอะไรเงี้ยแบบว่าไม่ต้องโฟกัสขนาดที่ว่าอุ๊ยกลัวแบบไม่ได้ใช้ชีวิตแบบตอนมหาลัยอะไรเงี้ยโฟกัสแค่แบบปัจจุบันกับอนาคตอะไรเงี้ย
โอเคเดี๋ยวเรามาดูวับน้องเบนหน่อยนะ โห
หูอะไรพี่
เป็นจากภาคีเลยเนี่ย โห
สุดท้ายอาจารย์บอลฝากเพลงหน่อยฝากเพลงหน่อย
ครับผม ฝากเพลงครับลูกสาวพ่อผมขอนะครับนะทาง YouTube BONNADOL แล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มครับผมแล้วก็จะมี
ครับผม
challenge ใน TikTok ครับผมฝากด้วยครับ
โอเค
อ่
ดูช่องทางของพี่บอลหน่อย
ลูกสาวพ่อ ผมขอนะครับ
ใช่
นี่เปิดวาร์ปจารย์บอลหน่อยฮะ BONNADOL
นี่
นี่อันนี้เพจใช่ไหม
นี่ Facebook
ใช่ครับ
Facebook ครับไปตามไปดูกันได้นี่อันนี้ TikTok
TikTok โอ้1 ล้านคนติดตาม
นี่เอาเรื่อง
โอ้โหทุกวาร์ปจริงๆ
วาร์ปอันนี้ช่อง
YouTube
YouTube
ใช่ไหม
ใช่ครับ YouTube ครับ
ก็คือลงเพลงในช่องตัวเองเลย
ใช่ครับ
ไม่ได้ไปลงที่บ็อกซ์ถูกไหม
ใช่ครับ
ปุงเลยอันนี้ X
X
BONNADOL โอเค Box Music Official ครับนี่
อีกนิด ค่าย
อันนี้ของช่องของ Box Music
โอเคครับเจอสัปดาห์หน้านี้ขอบคุณบอลนะ
ขอบคุณครับพี่บอลครับ
สัปดาห์หน้าเจอ EDC เต็มวงครับทุกคนเจอครับบ๊ายบายครับ
ครับ